สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ท่านได้ชมกันนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็น ISUZU DMAX SLX นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลเครื่องเดิมเลยทีเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า ระบบเบรก ABS นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เพิ่งจัดตู้ใหม่มาให้ด้วยนะคะ วิ่งได้สบายค่ะทุกท่าน รถสวยเพจเดิมหมุดเดิมนะคะ ยังอยู่ครบๆเลยค่ะ สมบูรณ์นะคะ น็อตไม่ขยับพร้อมใช้งาน แรงดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นมีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ ภาษีพรบปี67 เล่มเอกสารชุดโอนมีครบค่ะ ราคา 155,000 บาท ขายเงินสดนะคะ ราคานี้ หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดได้เต็มค่ะทุกท่านฟรีดาวน์ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลย นัดหมายเข้าชมรถทดลองขับด้วยตนเองได้ค่ะ รถอยู่แถวห้วยขวางนะคะ ซึ่งมีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย ถูกใจยังไงติดต่อโดยตรง เข้าไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ